สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ร้านต้นรถเช่าเราจะมาถามน้องปอเช่นะครับว่าเงื่อนไขการเช่ารถของร้านต้นรถเช่ามีอะไรบ้างนะครับ การเช่ารถที่ภูเก็ตนะครับ เราก็ต้องทำการบ้านก่อนนะครับ ว่าเงื่อนไขของการเช่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะได้เตรียมเอกสารหลักฐานมาถูกนะครับ เริ่มกันด้วย เงื่อนไขข้อแรกนะครับ ลูกค้าจะต้องมีอายุเท่าไหร่ครับ ถึงจะเช่ารถที่ร้านภูเก็ตเที่ยวได้ครับ
ลูกค้าต้องมีอายุ 21 ปีขึ้นไปนะครับถึงจะเช่าได้ครับ
ผู้ขับขี่จะต้องมีเอกสารหลักฐานเป็นใบขับขี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องมีใบขับขี่แล้วก็บัตรประชาชนครับ
ถ้าเราไม่มีใบขับขี่แต่ว่าเราเอาแอปมาให้ทางร้านดูได้ไหมครับ
ใช้ได้เหมือนกันครับ
ข้อต่อไปจังหวัดที่ร้านต้นรถเช่าให้ลูกค้าสามารถขับรถไปเที่ยวได้มีจังหวัดอะไรบ้างครับน้อง
จังหวัดที่ลูกค้าขับไปเที่ยวได้ก็มีอยู่ 3 จังหวัดนะครับ คือภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่ครับ
ค่าเช่าที่ลูกค้าเช่าไป สมมติว่าลูกค้าเช่าไป1วัน ค่าเช่านี้จะรวมค่าน้ำมันไปแล้วหรือยังครับ
ยังไม่ลงค่าน้ำมันครับน้ำมันลูกค้าต้องเติมเองนะครับ
ใช่ ครับ
ลูกค้ารับน้ำมันเต็มถังลูกค้าก็ต้องคืนเต็มถังนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าคืนน้ำมันไม่เต็มถังทางร้านจะปรับขีดละ300 บาทครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นทางร้านแนะนำว่าให้ลูกค้าเติมมาดีกว่านะครับแต่ถ้าลูกค้าหาปั๊มไม่เจอเอารถมาคืนที่ร้านก่อนก็ได้เดี๋ยวพนักงานจะพาไปเติมเองนะครับจะพาลูกค้าไปเติม
ครับผม
แล้วก็ไปส่งลูกค้าที่สนามบินนะครับ
ครับ
ข้อต่อไป ผู้เช่าไม่สามารถ นำรถไปให้ บุคคลอื่นเช่าต่อเช่าได้ไหมครับ
การลูกค้าเช่ารถทางร้านเรานะครับลูกค้าไม่สามารถให้คนอื่นเช่าช่วงต่อได้ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าสัญญามันจะผูกมัดกับเรานะครับ ถ้าคนที่ลูกค้าเอาไปเช่าช่วงต่อมีปัญหานะครับ ลูกค้าก็จะ ติด ไปด้วยนะครับ มีปัญหาไปด้วยนะครับแนะนำว่า
ครับผม
ใครที่เช่าก็ให้เขาขี่คนเดียวไปเลยนะครับ จะดีที่สุดนะครับ
ครับผม
กรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยลูกค้าจะต้องทำยังไงบ้างครับ
กรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ อันดับแรกครับลูกค้าโทรมาทางร้านก่อนนะครับทางร้านจะเรียกประกันไปที่ลูกค้านะครับ
ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดลูกค้าจะมีค่ารีดักไหมครับ
จะมีค่าดีดักเปิดเคลมอยู่ที่5,000 บาทครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็สามารถซื้อประกันเพิ่มได้ใช่ไหมครับ
ซื้อได้ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาวันละ200 บาทครับพี่
อ๋อ200 บาทนี่เองนะครับ เพื่อซื้อความสบายใจไว้ก็แนะนำให้ซื้อดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหน
ใช่ครับ
คิดว่าตัวเองขับรถดี ไม่ได้ขับไปไหนไกล จอดไว้ที่โรงแรมอย่างเดียวก็แนะนำว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเราไม่ได้บังคับในนี้นะครับ เงื่อนไขที่จะ ประกันจะไม่คุ้มครองนะครับ มีอะไรบ้างครับ
เงื่อนไขที่ประกันไม่คุ้มครองนะครับจะมียางรถครับ
อยาก
ถ้าเกิดว่ายางระเบิดหรือว่ายางรั่วครับลูกค้าต้องจ่ายเองทั้งหมดครับลูกค้าสามารถปะหรือเปลี่ยนได้เลยครับ
ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกนะครับประกันจะไม่ครอบคลุมกระจกนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ขับรถให้ดีๆนะครับ เวลา10ล้อวิ่งเราก็อย่าไปขี่ตามหลังนะครับเผื่อบางทีหินมันจะกระเด็นใส่นะครับ แต่ว่าถ้ามี กระจกแตกอะไรเนี่ยแจ้งทางร้านได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะหาร้านที่ถูกๆให้นะครับ กรณีเกิดอุบัติเหตุ เกิดขึ้นเราจะต้องแจ้งให้กับร้าน ทราบใช่ไหมครับ ถ้าเราเอารถที่เป็นรอยแล้วไปซ่อมเองแบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เพราะว่า ทางร้านต้องรู้ด้วยครับว่าเกิดรอยแผลอะไรครับใหญ่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เราจะต้อง นำรถเข้ามาที่ร้านนะครับ ให้ที่ร้านประเมินให้นะครับ เพราะว่าทางร้านเราจะเก็บไม่แพงนะครับ ถ้าเราเอาไปซ่อมเองพ่นสีหรือว่า ใช้ลิควิดแบบนี้มันจะดูออกนะครับทำให้ลูกค้าต้องเสียค่าใช้จ่ายสองครั้งนะครับ เหมือนกับว่าสีไม่เสมอกันอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่แนะนำให้เป็นคนทำเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แนะนำว่าเอามาคืนที่ร้าน ร้านก็จะ พาไปซ่อมเองนะครับ ไม่ได้คิดแพงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวโทรมาปรึกษาได้นะครับ
ใช่ครับ
ในรถเนี่ยเราสามารถสูบบุหรี่ในรถได้ไหมครับ
ไม่สามารถสูบได้ครับถ้าเกิดลูกค้าสูบบุหรี่ในรถทางร้านจะปรับครั้งละ2,000 บาทครับ
ครับ ถ้าลูกค้าจะสูบบุหรี่ก็แนะนำว่าให้จอดปั๊มนะครับแล้วสูบอยู่ก็สูบก่อนนะครับ แล้วก็พอสูบเสร็จก็ค่อยมาขับต่อนะครับ เพราะว่าถ้าเราสูบในรถนะมันจะทำให้รถเหม็นลูกค้าคนอื่นเขาไม่อยากใช้รถที่มีกลิ่นบุหรี่นะครับ บางคนเขาก็ไม่ชอบนะครับ อะไรแบบนี้ทำให้ร้านจะต้องเอารถเนี่ยไปล้างใหม่นะครับทำให้ลูกค้าต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปล้างเพื่อดับกลิ่นใหม่นะครับก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะสูบบุหรี่ในรถด้วยนะครับ
ใช่ครับไม่ควรสูบเลยนะครับ
เวลาของร้านเนี่ยร้านจะเปิดปิดกี่โมงครับ
เวลาเปิดทำการนะครับ7 โมงเช้าถึง2 ทุ่มบาท2 ทุ่มนะครับพูดผิดนะครับขอโทษด้วยนะครับ
7 โมงเช้าถึง2 ทุ่มหลังจากเวลานั้นลูกค้าสามารถรับรถหรือว่าคืนรถได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ทางร้านจะคิดเพิ่ม ชั่วโมงละ100 บาทครับ
ชั่วโมงละ100ก็คือลูกค้าจะมาคืน4 ทุ่มหรือว่า5 ทุ่มหรือว่าตี 1ตี 2ก็มีคน
มี
ให้บริการอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีคนอยู่ตลอด24 ชั่วโมงครับ
อ๋อครับโอเคครับ ข้อถัดไปถ้าเช่าไปแล้วนำรถมาคืนก่อนในสัญญาเนี่ยลูกค้าจะได้รับเงินคืนไหมครับ
ถ้าลูกค้าคืนรถก่อนกำหนดทางร้านจะไม่คืนเงินทุกกรณีครับ
ใช่ครับถ้าเรา จะคืนรถก่อนเนี่ยเราก็ต้อง จองวันให้ดีๆนะครับเผื่อเวลาไว้นะครับ
ใช่
เวลา กลับมาคืนก่อนเนี่ยร้านจะไม่ได้คืนเงินให้นะครับแต่ว่าถ้าแจ้งก่อน 24 ชั่วโมงร้านจะคืนให้ 50% นะครับ
ใช่
ย้ำว่าต้องแจ้งก่อน 24 ชั่วโมงนะครับถึงจะได้รับเงินคืนแค่ 50% นะครับการจองเราก็ทำจองให้ดีๆนะครับให้พอดีนะครับเราเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ เราก็จะทำให้การเช่าของเราไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มด้วยแล้วก็ไม่เสียตังค์ไปเปล่าประโยชน์ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าลูกค้าเอาทุเรียนหรือว่าทำนมหกในรถเนี่ยร้านจะปรับไหมครับ
ร้านจะปรับครับเป็นค่าซักผมหรือว่าค่าซักเบาะครับ
อ๋อใช่ครับ สิ่งที่มีกลิ่นเหม็นนะครับเหมือนกันทุกที่นะครับก็คือจะมีการปรับตังค์นะครับถ้าลูกค้าเอารถเอาทุเรียนเข้าไปหรือว่าเอาของที่เหม็นคาวเข้าไปนะครับเพราะว่าลูกค้าคนอื่นเขาก็จะไม่ชอบนะครับแล้วก็จะไปปฏิเสธการเช่ารถของเรานะครับเราจะปรับลูกค้าเพื่อนำรถไปล้างใหม่นะครับให้สะอาดเหมือนเดิมนะครับก็ข้อนี้ก็ควรระวังไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้เช่ารถเที่ยวอย่างสนุกนะครับ
ใช่ครับ
ข้อ 17 นะครับถ้าเราเช่ารถไปแล้วเราขี่ความเร็วสูงๆได้ไหมครับ
ทางร้านไม่แนะนำให้ขี่ความเร็วสูงนะครับเพราะว่า มันจะเป็นอันตรายต่อลูกค้าด้วยครับ
อ๋อครับแล้วก็ถ้าเกิดมีใบความเร็วมาเนี่ยลูกค้าต้องจ่ายไหมหรือว่าลูกค้าไม่ต้องจ่าย
ถ้ามีใบความเร็วมาลูกค้าต้องจ่ายเองนะครับทางร้านจะส่งหลักฐานให้ลูกค้าจ่ายมานะครับ
ใช่ครับร้านเราจะส่งหลักฐานให้ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าขับ เกินนะครับ ถ้าร้านโทรกลับไปไม่ต้องกลัวนะครับไม่ใช่ call center แน่นอนนะครับร้านก็จะขับ
ใช่
นำใบ นี้ส่งสแกนแล้วก็ส่งให้ทางเมลแล้วก็ลูกค้าก็ชำระมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็หมดข้อเงื่อนไขแล้วนะครับการเช่ารถของเราก็ไม่มีข้อเงื่อนไขอะไรยากนะครับถ้าลูกค้าสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามเบอร์ร้านได้เลยนะครับเบอร์ 0915276862 หรือจะ add ไลน์ @ABC000 นะครับ ราคาของเราจะเริ่มต้นที่ 599 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงปีใหม่ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับแต่หลังจากปีใหม่ไปแล้วราคาก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
ใช่ ใช่
วันนี้น้องปอเช่มีอะไรจะฝากลูกค้าไหมครับสำหรับคนที่สนใจที่จะเช่ารถที่ร้านต้นรถเช่าภูเก็ต
ก็ฝากถึงใครสนใจจะเช่ารถที่ร้านนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้รถยังมีว่างอยู่นะครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจติดต่อทางร้านมาได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าตอบช้ากรุณาทักมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมีคนทำงานอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าเราจะทิ้งลูกค้านะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ